ขั้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการคลีนผิวนะครับ ก็คือสลายคราบนะครับ จะต้องใช้น้ำยาเฉพาะนะครับคราบฝังลึกนะครับ
สลาย
คือหรือเขาเรียกว่าระเบิดขี้ไคลนะครับ เพื่อจะเอาคราบฝังลึกออกให้หมด แล้วเราจะล้าง สบายนะครับ แล้วคราบสกปรกก็จะออกอีกหนึ่งขั้นตอนสำหรับการคลีนผิวนะครับ
สำหรับคนรักรถครับทั้งหมด
อย่าลืมนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆ ขั้นตอนต่อไปจะสบายมากๆ หลังจากเราจบขั้นตอนนี้เรียบร้อยนะครับ ถ้าจบสมบูรณ์นะครับ สลายคราบฝังลึกแล้วเสร็จแล้วผมก็จะเก็บคราบยางมะตอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม็กแล้วก็สีรถนะครับ เก็บให้หมดเรียบร้อยนะครับ โดยเฉพาะชิ้นล่าง บางทีเราจะมองไม่เห็นนะครับ ยังไง กันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่าครับ งานเราจะได้จบสวยๆนะครับ อีกหนึ่งทริคนะครับผม ส่วนสเปรย์ยางมะตอยก็แล้วแต่ท่านชอบเลยนะครับ แล้วแต่ท่านชอบเลยว่ายี่ห้อไหนนะครับคลีนผิวแล้วเรียบร้อยอย่าลืมลูบดินน้ำมันนะครับ ถ้าเราเตรียมผิวดีขั้นตอนต่อไปก็จะดีไปด้วยนะครับ ก็คือลูบดินน้ำมันนี้ลูบทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นบนผิวรถนะครับ การขัดของเราจะเยี่ยมใช้ผ้าชามัว
ทำไมถึงครับผม
เพราะว่าผ้าชามัวจะไม่เกิดริ้วรอยนะครับ จะไม่เกิดริ้วรอยเลยนะครับ แล้วก็เก็บน้ำได้ดีด้วยนะครับ อีกหนึ่งทริคดีๆนะครับสำหรับคนรักรถครับผมธรรมดานะครับ
ใช้รถธรรม
ไม่มีรอยเลยนะครับ เนี่ย นี่ไม่มีรอยเลยนะครับ แต่เป็นอย่างนี้ทั้งคันนะครับ <laughs> มีแถมด้วยนะฮะนี่ คราบมูลนกนะครับคราบมูลนก ผิวทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้หมดลูกค้านะครับ
แนะนำเลยนะครับ
ถ้าออกรถเสร็จนะครับ แนะนำให้ทำเคลือบแก้วเลย จะดีมากๆนะครับ ไปกันยาวๆครับคืนนี้ได้กล้ามแน่นอนครับโบ๊ทสปาคาไทยแลนด์ครับผม ลงน้ำยา4รอบรับประกัน3ปีล้างฟรี6ครั้งทุกๆ6เดือนเข้ารับการ service ครับผม โบ๊ทสปาคาไทยแลนด์รายงานครับ